เป็นคลิปที่ทำเอาชาวสังคมออนไลน์ถึงกับกดหัวใจให้แบบรัวๆเลยทีเดียว เมื่อหญิงคนหนึ่งได้ออกมาอัดคลิปคำพูดของตัวเองฝากไปถึงบรรดาสามีเก่าสามีใหม่ และสามีในอนาคตของเธอที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ โดยบอกว่าพรุ่งนี้เวลา แปดโมงเช้าให้มารวมตัวกันที่เถียงนา เพื่อทำการช่วยกันเกี่ยวข้าวให้เสร็จเรียบร้อย เธอยังบอกอีกด้วยว่าจำได้หมดนะว่ามีกี่คนและมีชื่ออะไรบ้าง อย่าได้มาสาย ซึ่งหากเสร็จงานแล้วในตอนเที่ยงจะมีการทำส้มตำเลี้ยงขอบคุณอีกด้วย เพราะปลูกมะละกอรอเอาไว้แล้ว เล่นเอาชาวออนไลน์ถึงกับขำหนักมาก เพราะเชื่อว่าบรรดาสามีทั้งเก่าใหม่และในอนาคตนั้น น่าจะต้องตอบรับคำเชิญนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอน
คลิปนี้ก็ฝากไปถึงผัวเก่าผัวใหม่รวมถึงผัวในอนาคตที่อยู่ในหมู่บ้านทุกคนในวันพรุ่งนี้ที่บ้านจะทำการเกี่ยวข้าวในเวลาแปดโมงเช้าขอให้ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อเกี่ยวข้าวให้แล้วเสร็จภายในเร็ววันกูรู้นะว่ามีทั้งหมดกี่คนเอากูนับได้กูจำได้ด้วยในวันพรุ่งนี้พักเที่ยงก็นี่เลยตำส้มตำเลี้ยงปลูกมะละกอไว้เต็มเลยอย่าลืมนะแปดโมงเช้าพร้อมเพรียงกันอย่าให้ตามถึงบ้าน